สวัสดีครับ จะพามารีวิว ชม D4D ปี สองพันสอง เดี๋ยวชมหน้าก่อน เป็นไง หน้าเดิม ตาเดิม โครเมียมแท้ เดิมเดิม น็อตไม่มีขยับ เพจไม่มีขยับ ฟังเสียงเครื่องก่อน นี่นะครับ ไม่มีไอ เดินทางสบาย เร่งเร่งเครื่องนิดนึง โอเค สมบูรณ์ เดี๋ยวพาไปชมภายในหน่อย เดี๋ยว สีรอบๆไปด้วย คันนี้สีเดิมๆครับ บางๆ ดูไมล์วิ่งเท่าไหร่ สองแสนหก เบาะสวยๆ ภายในสวยๆ รถคันนี้ไม่เคยโดนนะครับ ดูมุมไม่มี สวยๆเลย ภายในเบาะหลัง สีอาจจะดูโทรมๆไปนิด แต่บางแน่นอน น็อตไม่ขยับ อ๋อเปิดไฟหน้าเปิดไฟเลี้ยวหมดเลย ไฟพามาก็ได้ กันชนนี่เดิมๆครับ ศูนย์เลย แต่เลด สีอาจจะมีด้านบ้าง แต่สวย เบาะมีตาม ใช้งานเล็กน้อย สีดูชมสีก่อน คันนี้สีเดิมเดิมจริงๆ อ่า คิ้ว รอยตรงรอยต่อเดิมนะ ไม่สวย อ๋อ ปิดฝากระโปรงหน่อย ปืนไฟติด สวยงาม ปิดปิดฝากระโปรงหน่อย เป็นไงบ้างสี แห้งๆ บางๆ เลยพี่ ฝากระโปรง ตามสภาพ แต่ บางแน่นอนของแท้ ดูรอยต่อเป็นไง รอยประกอบแท้เดิม น็อตไม่มีขยับ ใบหน้าไม่สวย แต่โอเคตามการใช้งาน รอยต่อสวย โอเค ขอบคุณครับ ชมคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจ โอเค ขอบคุณครับ ภาษีไม่ขาดนะ